ครับทุกท่านครับเดี๋ยวแมงกะบี้พาชมดอกดาวเรืองนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ทุกคน ดอกดาวเรืองนะครับ ตอนนี้นะครับหน้าบ้านก็กำลังจะเต็มไปด้วยดอกดาวเรืองนะครับ ว้าว นะครับ ใกล้แล้วนะทุกคนนะครับอีกไม่นานนะครับดอกก็จะเต็ม ตรงสวน นะครับหน้าบ้านนะครับ อันนี้กุหลาบก็แตกกิ่งใหม่ออกมานะครับ โอ้ ไอ้ที่แตกกิ่งเนี่ยมีดอกนะครับทุกท่าน แล้วก็นี่ครับ กิ่งนี้มันแตกมาใหม่นะครับแน่นอน นะครับดอกต้องใหญ่แน่นอนนะทุกท่านนะครับแตกขึ้นมาใหม่